พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่องอำนาจกรรม จากเรื่องนี้ท่านจะได้ทราบถึงเรื่องอำนาจกรรมว่าเป็นสิ่งที่ให้ผลแน่นอนเพียงไร ท่านเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะได้ผล แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังหนีกรรมไม่พ้น เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ท่านจะได้ทราบว่าการที่มีจิตคิดร้ายให้ทุกข์แก่ผู้อื่น ผลสุดท้ายตนเองนั่นแหละจะได้รับทุกข์และคติธรรมอื่นๆอีกหลายอย่าง ล้วนแต่น่ารู้ทั้งสิ้น เมื่อท่านได้ฟังเทศน์หรือฟังธรรมแล้ว จะทำให้ท่านได้คิด และจากนั้นท่านจะได้ไม่ทำกรรมชั่ว เพราะกลัวว่ากรรมจะตามสนองอย่างแน่นอนที่สุด พร้อมทั้งจะได้ระมัดระวังไม่กล้าทำให้ผู้อื่นได้รับทุกข์ทรมาน อย่างที่อาตมาได้กระทำมาแล้วนั้น เพราะเกรงว่าทุกข์นั้นจะมาถึงตัว จึงหวังว่าพระธรรมคำสอนนี้คงจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังบ้างตามสมควรแก่อัตภาพในวันพระนี้ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัวอย่างที่อาตมาได้ประสบทุกข์อย่างน่าทรมานที่สุด นี่แหละให้ทุกแก่ท่านทั้งนั้น ขอนำท่านไปให้รู้จักอนุสาวรีย์ของพระสงฆ์สององค์ที่ได้มีประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งมีลักษณะนั่งพนมมือแสดงคารวะต่อพระพุทธรูป บางแห่งก็สร้างเป็นพระยืนพนมมือ องค์ที่อยู่ทางขวาคือพระสารีบุตร องค์ที่อยู่ทางซ้ายคือพระโมคคัลลานะ ท่านพระโมคคัลลานะนี้ท่านมีตำแหน่งสูง เป็นถึงพระสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า เลิศด้วยฤทธิ์ยิ่งกว่าพระสาวกทั้งปวงในพระพุทธศาสนา เพราะท่านทำหน้าที่เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทวดา ระหว่างสัตว์นรกกับมนุษย์ และระหว่างเทวดากับสัตว์นรก ต่างรู้ความเป็นไปของกันและกัน จึงทำให้ประชาชนสำนึกตัว เลิกทำความชั่ว พากันบำเพ็ญกุศลกันมากขึ้น เพราะเหตุนี้ประชาชนจึงเกิดศรัทธาในท่าน ต่างก็ถวายสักการะแก่ท่านอย่างมากมาย ซึ่งเป็นผลทำให้พระพุทธศาสนาเจริญขึ้นเป็นลำดับ ด้วยเหตุนี้เองแรงริษยาจึงเกิดขึ้นแก่เดียรถีย์ทั้งหลายต่างคิดจะกำจัดท่านเสียโดยเข้าใจว่าถ้าไม่มีท่านแล้วพระพุทธศาสนาจะต้องร่วงโรยแล้วดับสูญไปในที่สุดและฝ่ายตนก็จะรุ่งโรจน์อย่างไม่มีปัญหาจึงวางแผนจ้างโจรให้ดักฆ่าท่าน เมื่อทราบว่าพวกโจรมาล้อมกุฏิท่านอยู่ท่านจึงเหาะหนีไปพวกโจรก็ยังไม่ละความพยายามพากันมาดักฆ่าทุกวันท่านก็เหาะหนีไปได้อีกเพราะท่านมีฤทธิ์มาก ดังกล่าวมาแล้วถึงมีฤทธิ์ก็ช่วยไม่ได้ มีฟ้าเหนือฟ้า อะไรเหนือกฎแห่งกรรมก็จะเป็นไปไม่ได้ถึงมีฤทธิ์อย่างไรก็พ้นกรรมไม่ได้ที่ฆ่าเขา แต่พอถึงครั้งที่สามพวกโจรมาคอยดักฆ่าท่านอีกตอนนี้ท่านไม่คิดจะหนีเพราะรู้เวรกรรมแล้วเพราะท่านได้พิจารณาถึงกรรมที่ท่านทำแต่ปางหลัง กรรมนั้นบันดาลให้ท่านไม่คิดหนีผลสุดท้ายท่านจึงถูกโจรพากันรุมทุบจนกระดูกแตกละเอียด แล้วโยนไว้ในพุ่มไม้โดยคิดว่าท่านตายแล้ว ต่อมาท่านก็ได้ทำการประสานกระดูกใหม่ด้วยอำนาจฌานสมาบัติจนสามารถไปเข้าเฝ้ากราบทูลลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานได้ ข่าวการฆาตกรรมรายใหญ่นี้ได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสลดพระทัยมากรับสั่งให้เจ้าหน้าที่สืบจับจนกระทั่งได้ตัวผู้ร้ายหมดทุกคนซึ่งเป็นโจรขี้เหล้าในเมืองนั่นเอง เพราะเมื่อเสร็จจากการสังหารพระโมคคัลลานะแล้วต่างก็พากันไปฉลองความสำเร็จเลี้ยงเหล้าเมายากันเป็นการใหญ่ ซึ่งธรรมดาก็มีอยู่ว่าพอเหล้าเข้าปากแล้ว ท่านว่าความยากหายไป คือทำอะไรได้ง่ายๆไม่คำนึงถึงว่าจะดีหรือร้ายประการใด เมื่อจับพวกโจรได้หมดพร้อมกับตัวการผู้ว่าจ้างคือพวกเดียรถีย์จึงรับสั่งให้ประหารชีวิตในทันทีด้วยวิธีขุดหลุมฝังลึกลงไปแค่คอเอาฟางข้าวสุมแล้วจุดไฟเผาแล้วไถด้วยคราดเหล็กอันเป็นภาพที่น่าสยดสยองยิ่งนัก ภิกษุทั้งหลายต่างพากันปรารภถึงพระโมคคัลลานะว่าท่านไม่น่าจะมานิพพานด้วยวิธีนี้เลยเพราะท่านเองเป็นถึงอัครสาวกเบื้องซ้ายมีฤทธิเดชานุภาพอันเกรียงไกร พระบรมศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าพวกเธอสนทนาเรื่องอะไรกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วพระองค์ตรัสว่าโมคคัลลานะแม้ในชาตินี้จะนิพพานชนิดที่มิสมควรก็จริงอยู่แต่ก็สมควรแก่กรรมที่เธอทำไว้แต่ชาติก่อน เมื่อภิกษุทั้งหลายแจ้งความประสงค์จะทราบเรื่องราวของท่านแต่หนหลัง พระองค์จึงทรงเล่าว่า ครั้งอดีตกาลมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นชาวเมืองพาราณสี ได้ปฏิบัติมารดาเป็นอย่างดี ต่อมาท่านทั้งสองแจ้งความประสงค์จะให้เขาแต่งงานเสีย จะได้แบ่งเบาภาระต่างๆภายในครอบครัว แต่เขาปฏิเสธเรื่อยมาหลายครั้ง ครั้นต่อมาเขาทนรบเร้าต่อท่านทั้งสองไม่ได้จึงยอมแต่งงาน ตอนแรกๆความเป็นอยู่ครอบครัวนี้ก็ปกติดีอยู่ แต่ต่อมาความเดือดร้อนยุ่งยากก็เกิดขึ้น โดยที่หญิงสะใภ้ไม่พอใจพ่อผัวแม่ผัว ก็คอยยุยงหาความแตกให้ท่านทั้งสองตลอดเวลา จนกระทั่งสามีเคลิบเคลิ้มหลงไหลไปตามคำของนาง วันหนึ่งเขาจึงออกอุบายให้บิดามารดาขึ้นเกวียน แกล้งว่าจะพาไปเยี่ยมญาติ มาถึงที่เปลี่ยวแห่งหนึ่งก็แกล้งเล่เพทุบายลงจากเกวียน แล้วก็ทำทีเข้าไปในป่า ปลอมตัวมาเป็นโจร ออกมาทุบบิดามารดาของตนซึ่งอยู่ในวัยชรา จนถึงแก่ความตาย เขาทำกรรมหนักเช่นนี้ จึงต้องไปตกนรกหมกไหม้หลายแสนปี เศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ทำให้ต้องถูกเขาทุบตีตายถึง100 ชาติ เพราะฉะนั้นที่พระโมคคัลลานะได้มรณกรรมเช่นนี้ ก็ได้มรณะที่เหมาะแก่กรรมของตนที่ทำไว้เมื่อชาติปางก่อน ส่วนพวกเดรัจฉีกับโจรเหล่านั้นที่ได้ประทุษร้ายต่อบุตรของเราผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ก็ได้มรณะนี้เหมาะแก่กรรมของเขา บุคคลผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลที่ไม่ประทุษร้าย ย่อมถึงความพินาศฉิบหายด้วยเหตุอย่างหนึ่งใน10อย่างดังนี้ 1. ได้รับทุกขเวทนาและโรคภัยไข้เจ็บ 2. ถูกตัดอวัยวะมีมือเป็นต้น 3. ทรัพย์สมบัติพินาศย่อยยับ 4. เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหนัก 5. เป็นบ้าเสียสติ 6. พระมหาราชาทรงลงโทษที่มีการถอดยศและลดตำแหน่ง 7. จะถูกกล่าวใส่ความอย่างร้ายแรง 8. วงญาติที่พึ่งพาอาศัยได้จะย่อยยับ 9. โภคทรัพย์จะเสียหาย เช่น สัตว์เลี้ยงจะล้มตาย 10. จะถูกไฟไหม้บ้าน อันหนึ่ง ผู้มีปัญญาทรามจำพวกนี้ตายแล้ว ย่อมสู่นรกโดยแท้ คือเรื่องให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะถึงตัว
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง